เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรคะ
เยาวพรค่ะสิริวัลค่ะ
ค่ะกินกาแฟกับโบโก้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สุขภาพดีนะคะดิฉันก็ไม่ใช่ว่าจะพูดนะดิฉันพูดเรื่องสัตว์จริงเลยเพราะดิฉันใส่บาตรทุกวันไม่โกหกค่ะสุขภาพดีมากค่ะเมื่อก่อนนี้ฉันกิน ยาลมนะฮะของไออ่า
ไม่ต้องพูดยี่ห้อค่ะ
อ่านั่นน่ะ อันน่ะ ทุกเดือนเดือนเท่าไหร่กินกาแฟนี้ไม่ได้กินยาลมเลยยาลมไม่มีความหมายเลยนี่ฉันอายุแปดสิบแล้วนะคะอายุแปดสิบและแปดสิบกว่าด้วย
แล้วเรื่องขับถ่ายล่ะคะเป็นไงคะ
ขับถ่ายดีมากทานกาแฟแล้วไม่ต้องเลยถึงเวลาทานไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาจะไล่ของเก่ามาหมด
อืมปกติแม่ทานอะไรคะทานยาลูกกลอนใช่ไหมคะ
อ่า ปกติก็ไม่ได้ไม่ได้ยานยาลูกกรซื้อยายาถ่ายจาก
อ๋อยาถ่ายค่ะ
ของบริษัทอื่นนะไม่ต้องพูดฮะซื้อมาเขาขับถ่ายดี
ค่ะ อืม
แต่ตั้งแต่กินกาแฟนี่ยาถ่ายไม่มีความหมายเลย
อืม
ซื้อมาสองสามกระปุกเนี่ยทิ้งปล่อยทิ้งไว้เลย
ค่ะ
ไม่ได้ใช้
แล้ว นอนหลับสบายไหมคะ
โอ้โหเรื่องนอนหลับไม่ต้องพูดหลับทุกคืน
อืม
หลับสบายมากจะตื่นตอนปวดปัสสาวะเท่านั้นแหละ
ค่ะค่ะแล้วแล้วแม่บอกว่า ถ้า ลูกสะใภ้ไม่ขายแม่ยังไงคะ
อ๋อถ้าลูกสะใภ้ไม่ขายยังนึกอยู่เลยเนี่ยถ้าลูกสะใภ้เขาเลิกขายเนี่ยเราจะไปหาซื้อที่ไหนวะ เราจะไปถามใครต้องไปติดต่อทางบริษัทเขาว่าเขามีขายที่ไหนเพราะว่ากินแล้วมันเลิกไม่ได้แล้วล่ะเพราะเราอายุป่านนี้แล้วอะไรอะไรไม่สำคัญเท่ากับไอ้สุขภาพเราอะ
<laughs> ค่ะ
สำคัญเพราะเราแปดสิบกว่าแล้วอะ
ค่ะ
เราก็ต้องรักษาสุขภาพเราให้ดีอันไหนถูกอันไหนดีใช่ไหมถึงจะถูกหน่อยแพงหน่อยเราไม่ว่าขอให้เรามีสุขภาพดีก็แล้วกัน
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วไปหาหมอมาสองครั้งนะ
ค่ะ
หมอชมทุกครั้งสี่เดือนไปหาทีสี่เดือนไปหาที
อืม ค่ะค่ะ
หมอบอกว่าอุ้ยคุณป้า รักษาสุขภาพดีมากเอาหนหนึ่งแล้วเราก็ไม่ว่าอะไรนะคนที่สองอีกสี่ห้าเดือนไปหาอีกหมอก็ว่าอีกอุ้ยสุขภาพดีมากที่เป็นเป็นอะไรแต่อะไรเลือดดีหมดทุกอย่าง
อืม อ๋อ โอ
ไปตรวจ้ เลือดแล้วดีหมด
ค่ะ
ความดันก็ลด
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยถึงได้บอกถ้าลูกสะใภ้ไม่ขายเนี่ยเราจะไปหาซื้อที่ไหนเออยังนั่งคิดอยู่นี่
ค่ะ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 ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ